การเปิดตัวโครงการ Stand by You บริการแชทไลน์ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ HIV ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงการเข้าถึงบริการต่อวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงของไทยอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีการแพร่ระบาดของโรคนี้มาก การมีบริการบนระบบบัตรทองที่เปิดโอกาส ให้เข้าถึงการให้คำปรึกษาและชุดตรวจคัดกรอง HIV ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั้นมีเป้าหมายเพื่อหยุดยั้งการแพร่เชื้อ และลดจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ลง ศ.แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจ ผู้ก่อตั้งโครงการ Stand by You และนักวิจัยแห่ง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเผยว่าบริการนี้ช่วยให้วัยรุ่นที่มีความเสี่ยง สามารถเข้าถึงข้อมูลและการสนับสนุนได้สะดวกมากขึ้น ทำให้ความรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงจาก HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมีผู้ใช้บริการโปรแกรมนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงของการดำเนินงานที่ผ่านมาครอบคลุมกลุ่มคนเจอกับโอกาสในการเข้าถึงการตรวจสอบสุขภาพที่ดีขึ้น ข้อมูลชี้ว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีประชาชนถึง 500,000 คนที่เข้ามาแชทกับบริการ Stand by You และมีวัยรุ่นจำนวนมากที่เข้ามารับคำปรึกษาและชุดตรวจคัดกรอง HIV ในขณะเดียวกันมีการตรวจพบการติดเชื้อสูงถึง 2.8% ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยในประชากรทั่วไปถึง 3 เท่าสายด่วนนี้ จึงถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำให้สามารถประเมินความเสี่ยงและดำเนินการป้องกันในกระบวนการรักษาได้อย่างทันท่วงที การตรวจ HIV ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ศ.แพทย์หญิงกุลกัญญากล่าว หากไม่มีการติดเชื้อทุกคนควรระมัดระวังและหากติดเชื้อทุกคนต้องเข้ารับการรักษาเพื่อไม่ให้ส่งต่อไปยังผู้คนอื่น เราเห็นว่าคนที่ได้รับการตรวจที่บ้านจากชุดตรวจเองสามารถทำให้ไม่ต้องเสียเวลาหรือขาดงานเพื่อเดินทางไปโรงพยาบาล สถานการณ์ในปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าการมีข้อมูลและบริการที่เข้าถึงได้จะช่วยให้ผู้ที่เสี่ยงได้ตรวจสอบสถานะสุขภาพของตนเองอย่างรวดเร็วหากคนที่ติดเชื้อสามารถเข้าถึงการรักษาได้เร็วจะช่วยลดการแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งพบว่าสำหรับ 100 ชุดตรวจที่ส่งออกไปสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อใหม่ได้ถึง 10 คนในขณะที่เป้าหมายในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV ล่าสุดตั้งไว้ที่ 1,000 คนต่อปี ซึ่งหมายความว่าเราจำเป็นต้องเร่งส่งชุดตรวจไปให้ได้ถึง 100,000 ชุดต่อปีเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ ถ้าไม่ทำอะไรจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ทั้งประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามโครงการ Stand by You ก็ยังต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่ใช่น้อย ตั้งแต่ความเข้าใจเกี่ยวกับ HIV ที่ยังไม่ทั่วถึงในสังคมการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยรวมถึงการลดอคติที่มีต่อผู้ที่ติดเชื้อ HIV ขณะนี้กลุ่มวัยรุ่นยังมีการติดเชื้อ HIV เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความไม่รู้ว่าการใช้ถุงยางอนามัยนั้นสามารถป้องกันโรคได้ การศึกษายังแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะเปลี่ยนมุมมองของสังคมให้เห็นว่าการใช้ถุงยางเป็นเรื่องปกติ ศ.แพทย์หญิงกุลกัญญากล่าวทิ้งท้าย ใครที่สนใจสามารถเข้าร่วมแชทเพื่อให้คำปรึกษาที่โครงการ Stand by You ได้ที่นี่ Stand by You https://www.standbyu.info/